สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางลาวสามัคคี สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ก็มาดูผลออกนะครับของวันที่ 26 เดือน 5 พ.ศ. 2568 กันก่อนนะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูสามัคคีนะครับสามัคคีเมื่อวานนี้ผลออก 82018 นะครับผมเขียนไปด้านนี้แล้วกันเนาะนะครับ อ่ะตรงนี้ 820นะครับแล้วก็ 18 ก็ถือว่าตัวที่ผมเน้นให้เข้านะครับเข้าที่เลข 0แต่เจาะไม่เข้านะครับก็ได้แค่ 08 และ 08 มันแยกกันมานะครับ ออก 820 ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดนะครับสามัคคีนะครับ กลับไปกันต่อที่สามัคคี VIP นะครับสามัคคี VIP ผลออกตัวเดียวกันเลย แต่ออกบน แต่ออกสลับกันนะครับ เป็น 102 แล้วก็ 11 ก็ถือว่าสามัคคี VIP ผมหลุดนะครับ เด็กเด่นไม่มาเนาะชุดบินไม่มีเลยนะครับ ครับต่อที่ VIP นะครับ VIP ผลออก 710 71067 นะครับก็ถือว่าเข้านะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับคือเลข 7 นะครับมาวิ่งบนวิ่งล่างแล้วก็เข้า 67 นะครับ ส่วนในชุดวินเข้า 3 ตัวเนาะนะครับ3ตัวตรงๆเลยนะครับไกวิน 710 นะครับ VIP ส่วนเลข 2 ตัวก็ 10 นะครับชุดวิน แต่ผมไปเน้นที่เลข 4 เนาะนะครับไปเน้นที่เลข 4 ถึงว่าเจาะก็ไม่เข้านะครับเจาะเข้า 70 ถ้าเจาะเข้าก็เข้า 70 แต่ว่ามันแยกกันมานะครับไม่มี 6 6 ผมเอามาไว้หลักร้อยบนแต่มันลงล่างนะครับ ก็แสดงความดีใจกับสมาชิกเนาะที่ใช้ชุดวินนะครับ ก็ 710 นะครับ ตรงๆเลยลาว VIP นะครับ ส่วนสามัคคีหลุดนะครับ สามัคคี VIP หลุด ส่วนสามัคคีนะครับ เข้าวิ่งรูดศูนย์นะครับ ครับก็มาตามมาต่อนะครับ วันที่ 27 นะครับ วันที่ 27 เดือน 5 ครับ พ.ศ. 2568 กับแนวทางลาวสามัคคีนะครับ ลาวสามัคคีวันนี้นะครับ ชุดวิน 67345 67345 ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ 6 กับ 7 นะครับ ก็เน้นให้ที่เลข 7 ใครชอบเลข 6 จับที่เลข 6 นะครับ ถ้าเป็น 6 ก็จะเป็น 63 64 แล้วก็ 65 แต่ผมเน้นให้ที่เลข 7 นะครับ ผมจับที่ 73 74 75 นะครับ ส่วน 3 ตัว ผมให้ที่ 074 หรือ 047 ก็ได้นะครับ 074 174 ครับก็ตามนี้เนาะ สามัคคีนะครับ ชุดวิน เน้นในที่เลข 7 <coughs> ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 74 นะครับ 3 ตัวก็ตามนี้เลยเนาะนะครับ 074 174 กลับไปกันต่อที่ลาวสามัคคี VIP นะครับ หรือสามัคคี VIP นะครับ วันนี้ชุดวินผมให้ที่ 49678 49678 นะครับ ชุดวิน ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ 4 กับ 9 ก็เน้นในที่เลข 4 นะครับ ใครชอบเลข 9 จับที่เลข 9 นะครับ 96 97 98 นะครับ หรือท่านจะจับ 6 ชุดเลยก็ได้นะครับ ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้คือเลข 4 ก็จะจับไปที่ 49 46 48 หรือใครจะจับ 47 ก็ได้เนาะผมจับ 49 มาเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ผมเน้นไป 49 กับ 46 ส่วน 47 กับ 48 ท่านเพิ่มเติมได้นะครับ ในชุดวิน 3 ตัวจับไปที่ 1 4 9 1 9 4 ก็ได้นะครับ แล้วก็ 1 4 6 กับ 9 กับ 6 หนีกันไม่ได้นะครับ ระวังไว้ด้วยนะครับ ใครวิ่งลูด 9 ก็ติด 6 ด้วยนะครับ 7 4 มาด้วยกันแต่ว่ามันจะเข้าสามัคคีก่อนหรือสามัคคี VIP เท่านั้นเนาะเลขเด่น 74 79 47 46 นะครับอยู่ในนี้แหละ บางทีมันก็ออกสลับกันนะครับ ก็ถ้ามันออกสลับกันก็ลองเอาเลขเด่นนะครับไปวินก็ได้นะครับเลขเด่นทั้งสองแนวทางสามัคคีกับสามัคคี VIP นะครับฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่ 49 ครับต่อที่ ลาว VIP ลาว VIP วันนี้ ชุดวิน 32567 32567 ส่วนเลขเด่น ได้ 3 กับ 2 นะครับเน้นในที่เลข 3 นะครับ จับที่ 35 36 37 3 ตัวผมจับให้ที่ 035 แล้วก็ 037 ส่วนท่านใดชอบเลข 2 ก็จับที่เลข 2 นะครับฉะนั้นตัวที่ผมเน้นไปที่ 35 กับ 37 เนาะนะครับ 35 กับ 37ครับก็ตามนี้นะครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 27 นะครับเดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ